สบายดีพี่น้อง มาตำมังกะปุ้นอยู่เฮือนอ้นสู่ลูกกินพี่น้อง ตัวน้องอ้น อ้นแล้วก็แน่นท้อง ยังแน่นอยู่ว่าซั่น
แน่นอยู่ได้ กินกับเมฆก็ได้
ใส่มือเอาพี่น้อง ตรงนี้ละเมื่อละย่านฝนตกแฮงบ่ อ้นเอาใส่มือเอาเด้อ น้องเมฆก็กินแซ่บขนาดเลย
นี่แล้วนะ
เขาตำบ่ได้เผ็ดโอ้ยค่ะ
แดง
แดงกะปิ
เออ ตัวเราหมักกินเองนี่
ตัวหมักเรากินเอง
แต่เราใส่มือ เราหมักใส่มือ มันใส่ช้อน ใส่ช้อน
กินยากระเพาะ กินแต่ผัก กินแต่ผักนะ บ่เผ็ดเนาะ แซ่บ อ๋อ แซ่บอีหลี โอน มันแซ่บๆ มันบ่เผ็ดเด้ แต่เทื่อจะตำบ่เผ็ด อันนี้มันบ่ได้เผ็ดไป
เบิดแล้วนี่ น้ำแข็งก็มื้อละ 10,000 นะ ซื้อกิน
คือกัน 5,000 10,000
ซื้อแข็งก็ซื้อมาเขาซื้อลูกเขา ซื้อเขาก็ลูก เบิดมื้อซื้อเขา มันจะตาย
โตเพิ่นบ่อยากเพิ่นก็บ่กิน
บุกี้ สาม แต่ไปได้ขวดแล้ววะ ยันแพ้เพิ่นน่ะนะ
อืม บ่แลกทุก ปลาแดกต้มแล้วเราปลาแดกนะ คือซ้ำเน่าบ่ อืมแซ่บ อืมล้ำจ้ะ แซ่บ มันมากินแล้วมาหาอาบน้ำอาบในลูกเด้อแต่บอกเลิกเลิกจะเอาเงินมาหาอาบน้ำโลดลูกว่า ฝนนี่สิตกแบบนี้ตลอดบ่โอ๊ต
ตกกว่านั้นทันที
อืม ฝนตกแบบนี้อะได้ ตั้งแต่12 โมงพี่น้อง ฝนตกแบบนี้นะ
ใส่
เอาโอนฝนตกตั้งแต่หาภาคอื่นพู้น
บริตกอยู่นี่บริตก
นะมันตกแบบนี้แหละมันตกริมริมริมเลยนี่
บริตกนะ
ก็หาภาคอื่นค่ะก็จะโทรหาเฮามันก็ยังตก
คือมันปั่นผ่ามันตกเลย
12 โมงปลาย
มันมืดคือ มาก็มาตกนี่นะ อยู่เถอะเรียน
ตกหักคอยเขานี่
ยาง
พอภาคอื่นนอนมา โอ้ย
เบิดแล้วบ่น้ำพอแล้วพอแล้วเด้อ
พอบอก
พอแล้วอย่าไปให้มันได้พอแล้ว
หมดสองเถื่อเลย
พอแล้วพอแล้ว
นางนอนมันอยากมาพี่น้องฝนตกแห้งบอกตกแห้งบอก มันมาก้านอื่นกับผัวเพิ่นเฮาห่าว
ไม่กลัวก็หากินเก่งเนาะ
ไปเมื่ออะไรกบหาโตอ้นมามือเงินเอาล่ะ มืออื่นเข้าอันคู่หนึ่ง
เอออีพอมันเมาหอมแดงมันได้อยู่บ่
แต่ว่า
มันจะเบิ่งน้ำมันเลย
ที่จะได้มั้ง
หูบ่ละโอ้นหลดมึงนะทั้งหลุม
ฮะ
ลุงเอ้ย ลุง ออกมาหาน้ำทาผมได้ไหม
เว้ย
ลุงกินด้วยนะ
โอ้ยแซ่บ
จะไม่อยากไปยัง
เขาสิเว่าความฝันที่เจ้าพังอ้น เราถ่ายคลิปแล้วก่อน
บอลกินให้ป้าลูก กินบ่กินบ่บ่กินแล้วกิน
ต้องหนึ่งคืน ต้องหนึ่ง มันถึงคืนมันจะอ่อน
เอากินตัวนี้
แซ่บขนาด แซ่บอีหลีเด้อ
ยังแมวมา หาของ
มือหู้กับหู้หู้นะพี่น้องเอ้ย นั่งกิน บ่แล่นบ่วิ่งไปใส่หู้หู้
บ่กินบ่แกงเอาไว้ ได้แล้วบ่
กินมาบอล แกงหน่อไม้
กินกระเทถิ่มได้ดิ
ต้องหนึ่งก้อนแบบว่าเอามาแข็ง
แกงหน่อไม้อีกนะ
ยังไม่จะถึง มีคนโทรมา
อันนี้ได้นี่
มีคนโทรมาป้า
นางมิ้นโทรมา นางตี้ ตัดจะก้อนเลยค่ะ
ตอนหนึ่งกับสี่ได้เอาตัดถึง พอแล้วสาม
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาไปได้บัดนี้พี่น้องก็ตำข้าวปุ้นกับมดแกงหน่อไม้เข้ามาอีกบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี บาย